สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Kawisara Station กันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆเคยพบปัญหาแบบน้องเปรี้ยวไหมคะ เวลาที่เราแปรงฟันเนี่ยฟันของเรายังเหลืองเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วตอนที่เราเนี่ยไปซื้อยาสีฟันแบบใหม่นะคะ เปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่นตามโฆษณาที่เขาบอกว่าฟันขาวนะคะ ฟันของเราก็ยังเหลืองเหมือนเดิมค่ะ แล้วน้องเปรี้ยวก็ไปเจอรีวิวนะคะว่า แปรงสีฟัน sparkle sonic รุ่น triple active นะคะ จะช่วยทำให้ฟันของเราขาวขึ้น แล้วเมื่อใช้คู่กับยาสีฟันนะคะ Sparkle Lemon Soda มันจะทำให้ฟันของเราขาวขึ้นในระดับไหนนั่นเอง เดี๋ยวน้องเปรี้ยวก็จะทดลองใช้ ใน 2 อาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้กันเลยนะคะ เขาก็จะมีโหมดอยู่ 3 โหมดนะคะ นั่นก็คือโหมด White โหมด Sensitive แล้วก็โหมด Gum Care นั่นเอง วิธีการเปิดนะคะ ก็กดตรงนั้นเลยค่ะ กดตรงปุ่มนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนโหมดก็กดซ้ำอีกทีค่ะ นี่นะคะ เป็นโหมด Sensitive กดอีกทีก็จะเป็นโหมด Gum Care นั่นเอง นี่นะคะ ทุกคนกดปิดก็กดตรงกลางได้เลยนะคะ วันนี้วันแรกค่ะที่เราจะใช้แปรงตัวนี้ในการแปรงฟันนะคะ เดี๋ยวเรามาแปรงกันเลย นี่นะคะทุกคนเราก็แปรงฟันเสร็จแล้วนะคะ น้องเปรี้ยวใช้ระยะเวลาทั้งสิ้นนะคะ ทั้งหมด 4 นาทีนั่นเองข้างล่าง 2 นาที แล้วก็ข้างบนอีก 2 นาทีนะคะ วันที่ 2 ค่ะ วันที่ 3 ค่ะ วันที่ 4 ค่ะ วันที่ 5 ค่ะ วันที่ 6 ค่ะ ผ่านไป 14 วันแล้วนะคะ หลังจากที่น้องเปรี้ยวทดลองใช้แปรงสีฟันไฟฟ้านี้นะคะ 2 สัปดาห์เอง เดี๋ยวน้องเปรี้ยวจะมาบอกความรู้สึกของตัวเองนะคะ น้องเปรี้ยวรู้สึกว่า มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะคะสำหรับน้องเปรี้ยวเนาะ
มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะคะสำหรับน้องเปรี้ยวเนาะ
สีฟันของน้องเปรี้ยวก็ยังเหมือนเดิม มันไม่ได้แบบขาวขึ้นเลยหรืออย่างไรนะคะ สำหรับใครที่อยากสั่งซื้อแปรงฟันไฟฟ้านะคะ ก็สามารถสั่งได้ทางแอปสั่งออนไลน์ได้เลยนะคะ แต่น้องเปรี้ยวว่าใช้แปรงธรรมดาก็เหมือนเดิมค่ะ ก็สะอาดเหมือนกันนั่นเอง งั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่อง Kawisara Station ด้วย บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ